สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เลือกสถานที่ในการพักของคืนนี้นะครับ ที่บ้านสิริพร หมู่บ้านจ่าโบ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคืนละห้าร้อยเนี่ยคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพักกันที่เดิมนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับ ช่วงบ่ายโมงนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ของบ้านจ่าโบ่วันนี้นะครับ นี่ตรงข้ามผมก็จะเป็น บ้านพักนะครับที่ ดาราหรือว่า นักรีวิวนะครับ ชอบ มาทำคอนเทนต์กันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมา ทานข้าวกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรา เข้ากันไปดิ เข้ากันไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับกุญแจ คืนละห้าร้อยครับ คุ้มมากๆเลย มา ก็จะมีอยู่สามเตียง เอ้ยสามที่นอนนะครับ
Wow.
สาม สามที่นอนนะครับผม แล้วก็จะนอนตรงนี้ ก็มีอะไรให้บ้าง มีน้ำนะครับผม มี สบู่ให้ มีปลั๊กไฟ มีไดร์เป่าผม มีทิชชู่ มี น้ำร้อนให้นะครับ กาน้ำร้อนให้นะ จะเป็นห้องพัดลมนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ต้อง กลางคืนจะหนาวมาก
Wow.
วิวบรรยากาศนะครับ เป็นไงบ้าง ใครชอบแบบนี้ก็มาพักได้นะ แค่คืนละห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน ทางนี้ก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู ห้องน้ำมีไม้กวาดนะครับ ห้องน้ำก็ สะอาดสะอาดนะครับ มีฝักบัว มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ มีไม้แขวนนะครับผม วันนี้แล้วก็ชิวๆ ตรงนี้ก็ เปิดมาก็จะเจอวิวแบบนี้นะครับ ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับ นี่เลยครับ มา ใครชอบนะครับผมก็มาพักได้นะ ที่บ้านสิริพร จ่าโบ่นะครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟก่อนนะครับ